รถแบรนด์รองก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะประหยัดเงินเกือบเกือบแสน คือผมยกตัวอย่าง Ford Ranger ปี 2016 คันนี้นะครับเมื่อเอาไปเทียบกับแบรนด์หลักอย่าง D-Max หรือว่า Revo เองเนี่ยนะครับจะขายอยู่ประมาณ 400,000 ถึง 450,000 อันนี้ก็แล้วแต่สภาพยกตัวอย่างรถคันนี้นะครับผมตั้งราคาไว้ที่ 340,000 ถ้าเทียบกับแบรนด์หลักแล้วเนี่ยนะครับราคาห่างกัน 100,000 บาท ถ้าใครที่ต้องการจะประหยัดเงินในส่วนนี้ลงมาเนี่ยนะครับรถแบรนด์รองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการหารถสเปคนี้ปีนี้ไว้ใช้งาน ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับ D-Max ปี 2016 ตัวยกสูงเหมือนกันเนี่ย D-Max เนี่ยขายอยู่ 450,000 ค่างวดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาท 72 งวดนะครับ ถ้าเป็นรถแบรนด์รองยกตัวอย่างอย่างรถคันนี้เนี่ยนะครับผมตั้งราคาไว้ที่ 340,000 บาท จะส่งค่างวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 1 คือเรื่องของราคาที่ห่างกันเกือบเกือบแสนหรืออาจจะแสนกว่าบาท 2 ในเรื่องของค่างวดเมื่อเทียบกันในจำนวนงวดที่เท่ากันคือ 72 งวดเนี่ยนะครับจะห่างกันเกือบเกือบ 2,000 บาทต่อ 1 งวดนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ให้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่หารถใช้งานเนี่ยเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะใน YouTube เนี่ยมีข้อมูลให้ไปหากันได้ แต่วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียในเรื่องของราคาให้กับลูกค้านะครับ รถทุกรุ่นทุกแบรนด์เนี่ยนะครับต่างมีข้อดีข้อเสีย คือไม่มีรถรุ่นไหนแบรนด์ไหนดีไปทั้งหมด รถแบรนด์หลักก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสีย รถแบรนด์รองก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกแบบไหนนะครับสำหรับใครที่สนใจรถแบรนด์รอง ผมแนะนำคันนี้เลยครับฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ค่าใช้จ่ายทุกอย่างผมรับผิดชอบให้หมดนะครับส่งค่างวดอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรื่องราคาค่างวดเนี่ยผมแจ้งท้ายคลิปอีกที ใครสนใจรถรุ่นนี้อยู่ดูรีวิวจากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ในโคมไฟหน้าเนี่ยก็จะรวมไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ภายในโคมเดียวกันทั้งหมด ถัดลงมานะครับจะเป็นไฟตัดหมอก กระจังหน้าตรงกลางเนี่ยชุบโครเมียมมีโลโก้ Ford ตรงกลางข้างบนก็จะมีชื่อรุ่น Ranger ไฟหน้าทั้งสองข้างไม่เหลืองไม่แตกนะครับ ไฟหน้ายังใสอยู่ ฝากระโปรงเนี่ยสีเต็มนะครับ ไม่มีสะเก็ดหินทั้งบานเนี่ยนะครับไม่มีรอยแผลสด รวมถึงกันชนหน้าด้วยนะครับ ไม่มีสะเก็ดหิน จะมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะครับ คือระหว่างกันชนหน้ากับแก้ม ตรงเนี้ยกิ๊บหลุดเป็นรอยแยกออกมานิดหน่อยแต่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ แก้มบนเนี่ยไม่มีรอยแผลสด ไม่มีสะเก็ดหินเลยล้อแม็กเดิมคู่ตัวรถนะครับ ยางปี 2020 ล้อแม็กขอบ 16 เนื้อยางเนี่ยยังดีอยู่นะครับ ซื้อไปใช้ได้ยาวๆ เป็นยางดันลอปถัดมาก็จะเป็นไฟเลี้ยวข้างนะครับ แล้วก็จะมีขนาดเครื่องยนต์ แล้วก็บอก speed ของเกียร์คือ 6 speed กระจกมองข้างนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นพลาสติกสีออกเงินเงินด้านนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้าน สีบานประตูทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่มีแผลสดเลยนะครับ มือเปิด เป็นสีดำถัดลงมาด้านล่างนะครับ เป็นบันไดเหยียบนะฮะถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยก็จะมีบันไดคู่ตัวรถมาอยู่แล้วนะครับ เปิดประตูออกมาตรวจสอบโครงสร้างรถกันนะครับ เวลาเราดูรถมือสองเนี่ยนะครับ เราจะดูโครงสร้าง body รอบนอกว่ารถมันถูกชนมาหรือเปล่า เส้นเนี่ยมันต้องเดินตรงและสวยอย่างนี้ เวลาเอามือกดเนี่ยมันจะต้องนุ่มอย่างนี้ไม่ใช่ว่าแข็งนะครับ มันจะเป็นรอยเล็บเวลาเรากดเนี่ยเส้นมันก็จะเดินตรงแบบนี้ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ เส้นขอบประตูเนี่ยเส้นเดิมโรงงานจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ แบบนี้เราเรียกว่ารถเดิม ต่อมาเช็คเม็ดอาร์คนะครับ เราจะได้รู้ว่ารถมันพลิกคว่ำตะแคงมาหรือเปล่า แกะดูให้หมดเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่เม็ดอาร์ค ด้านล่างขึ้นไปเม็ดอาร์คจุดตรงเนี้ยนะฮะยังอยู่ครบ แล้วก็จะต้องเดินระยะที่เท่ากันแบบนี้ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ขอบประตู ตั้งแต่ด้านหน้าไล่มาเรื่อยๆนะครับ คือลักษณะแบบนี้รถไม่เคยตะแคงข้างที่สำคัญเลย อย่าลืมดูนะครับ ดูซอกประตูด้วยนะครับน็อตแก้ม ซอกประตูเนี่ยไม่มีละอองสี ซอกประตูหรือว่าแก้มเนี่ยไม่เคยเคลียร์สีเคลมสีมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Open Cab นะครับ เราก็ต้องเช็คด้วยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับ รถฝั่งเนี้ยไม่เคยอุบัติเหตุแน่นอน 100% บริเวณ cab เนี่ยนะครับน็อตมีการขยับมานะครับ มีการแกะทำสีมาก่อน แต่ว่า เส้นยังเดิมอยู่นะครับ แสดงว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับ แกะทำสีบริเวณโซน cab นี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถูกชนหรือว่ากระแทกมานะครับ เพราะว่าเส้นเนี่ยมันยังเดิมอยู่ เวลาเราดูรถมือสองเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ให้ถูกอาการด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าน็อตขยับปุ๊บเนี่ยโอ้จะฟันธงไปเลยว่ารถเนี่ยมันถูกชนหนักมานะครับ แต่ถ้ากรณีที่น็อตขยับเส้นขอบประตูไม่เดิม อันเนี้ยโดนชนหนักแล้วมีการเคาะตกแต่งมาแน่นอน แต่สำหรับคันนี้แกะน็อตอย่างเดียวเพื่อทำสีไม่ได้ถูกชนมาเพราะเส้นเดิมนะครับ เพจเดิมอยู่ครบนะครับ ไล่มาถึงกระบะท้ายนะครับ รถคันนี้ใส่คอกสแตนเลสมานะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะเวลารถที่มันใส่คอกมาเนี่ยมันบรรทุกหนักมาหรือเปล่า คือรถคันนี้ผมมีโอกาสได้ไปรับกับเจ้าของนะครับ ผมก็ถามเขาว่าพี่บรรทุกอะไรมาก่อนหน้านี้นะครับ คือรถคันนี้นะครับ เจ้าของเขาใช้ขนกล้วยไม้นะครับ ด้วยลักษณะของคอกแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถบรรทุกหนักได้อยู่แล้วนะครับ คือต่อให้บรรทุกเต็มคันรถเนี่ยมันก็ มีน้ำหนักไม่เท่าไหร่เพราะมันเป็นกล้วยไม้ซึ่งน้ำหนักไม่มากนะครับ ส่วนกระบะหลังเนี่ยนะครับสีเต็มไม่มีแผลสดนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ ยางหลังนะครับ ดอกเหลือๆเป็นล้อแม็กคู่ตัวรถ ชุดเดียวกันทั้ง 4 ข้างนะครับ คัสซีสวยนะครับ ไม่ผุ ด้านหลังเริ่มต้นที่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไฟติดใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ ฝาท้ายนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ มุมขวาบนสุดเนี่ยก็เป็นรุ่น XLS มือเปิดสีดำมีโลโก้ Ford อยู่ตรงกลาง ด้านล่างเนี่ยนะครับก็เป็นชื่อรุ่น Ford Ranger นะครับ ล่างสุดเป็นกันชนหลัง อันนี้เป็นกันชนพลาสติกคู่ตัวรถ เวลาดูรถมาถึงฝาท้ายเนี่ยให้เปิดฝาท้ายตรวจสอบ สภาพด้วยนะครับว่ารถเนี่ยมันโดนกระแทกท้ายมาหรือเปล่า เม็ดอาร์คฝาท้ายยังอยู่ครบนะครับ ไล่ลงไปเม็ดอาร์คอีกฝั่งก็ยังอยู่ครบ นั่นแปลว่ารถคันนี้นะครับไม่ได้ถูกชนท้ายมาเลย ท้ายเดิมนะครับ พื้นแม็กไลเนอร์ยังสวยอยู่นะครับ ใช้งานบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ไฟท้ายอีกฝั่งไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ หลอดไฟใช้ได้ทุกจุด ด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์ไฮเลเซอร์อยู่ครบ ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เรามาเช็คโครงสร้างฝั่งผู้โดยสารดึงออกมานะฮะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ไล่ลงไป เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ซอกเดิมนะครับ ไม่มีละอองสีน็อตเดิมนะครับ ไล่มาถึงแคปฝั่งผู้โดยสารนะครับ แกะออกมาให้หมด เม็ดอาร์คของเดิมรถคันนี้ไม่มีการพลิกคว่ำประตู Open Cab อันนี้เส้นเดิมโรงงานนะครับ ไล่ลงมาน็อตยึด ประตูแคป ฝั่งนี้เดิมนะครับ ไม่มีการแกะทำสีนะครับ คู่ล่างก็เดิมนะครับ ฝั่งนี้เดิมนะครับ ไม่เคยมีการเคลียร์สีมาก่อนนะครับ แก้มสีเต็มนะฮะไม่ได้มีรอยแผลสดนะครับ ยางหน้า ชุดเดียวกันทั้งหมด 4 เส้น ภายในเราเริ่มที่แผงประตูกันก่อน แผงประตูด้านในเป็นสีดำด้านนะครับ มือเปิดอยู่ตรงนี้ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ อันนี้ก็เป็น control กระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกกระจก กระจกใช้งานได้ปกตินะครับ กดลง 1 ครั้งไหลลงสุด กดขึ้น 1 ครั้งกระจกไหลขึ้น สุดครับ กระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ กดลง กระจกลงสุดนะครับ กดขึ้น กระจกขึ้นสุด กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างก็จะมีที่วางแก้ว แล้วก็ที่ใส่ของอเนกประสงค์ช่องเล็กๆนะครับ คันนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับ ที่เปิดอยู่ตรงนี้ครับ เบาะแคป ยังสวยอยู่นะครับ มีขาด ตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ ห้องโดยสารสะอาดมากนะครับ ไล่ขึ้นไปหลังคายังสวยนะครับ เบาะคนขับเบาะสวยนะครับไม่เปื้อนไม่แตก ไม่ย่นไม่ช้ำนะฮะตัวปรับเบาะก็จะมีอยู่2ตอนนะครับไล่มาที่คอนโซลหน้านะครับตรงนี้เป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะครับรุ่นนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับสวิตช์กุญแจก้านเปิดไฟปรับไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ครับพวงมาลัย4ก้านนะครับมี cruise control ฝั่งซ้ายขวานะครับตรงกลางเป็นโลโก้ Ford มีแอร์แบ็ก1ใบอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับตรงกลางเป็นเก๊ะอเนกประสงค์ใส่ของวางแก้วได้2ใบอยู่ตรงกลางเบรกมือ เบ้าเกียร์ครับคันนี้เกียร์6 สปีดเบ้าเกียร์เนี่ยจะมีขาบ นิดหน่อยอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางก็จะเป็นเครื่องเล่น CD แล้วก็ชุด control แอร์นะครับฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็ก ให้1ใบนะฮะเบาะผู้โดยสาร สวยนะครับไม่แตกไม่ขาดไม่ช้ำนะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นที่บังแดดครับตรงกลางเป็นเก๊ะใส่แว่นนะครับถัดมาเนี่ยจะเป็นไฟในเก๋งนะครับที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ด้านล่างใกล้ๆกับคันเร่งนะครับรถใช้งานไป 81,183 กิโลเมตรภาพรวมของห้องโดยสารรถคันนี้เนี่ยถือว่าสะอาดมากนะครับเบาะไม่ขาดไม่แตกไม่ช้ำห้องเครื่องเริ่มต้นที่คานหน้าก่อนนะครับคันนี้คานหน้าเดิมนะครับไล่ขึ้นไปน็อตแก้มไม่เคยขยับแก้มเดิมนะครับซอกเดิมทั้งหมดเสาค้ำฝากระโปรงเป็นแบบโช้คนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเส้นฝากระโปรงเนี่ยเดิมทั้งหมดนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานครับฉนวนกันร้อนอยู่ครบครับแก้มอีกฝั่งน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับน็อตฝากระโปรงอีกฝั่งก็ไม่เคยขยับสรุปภาพรวมโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยนะครับรถคันนี้ด้านหน้าเดิมทั้งหมดนะครับน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มไม่เคยขยับเครื่องไม่มีน้ำมันรั่วซึมสภาพเครื่องดีนะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับสนใจรถคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ 340,000 บาทในราคา 340,000 บาทเนี่ยไฟแนนซ์สามารถจัดได้เต็มเลยซึ่งนั่นหมายความว่าสำหรับลูกค้าที่จะออกรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทนะครับค่างวดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,300 บาทจำนวน 72 งวดสำหรับรถแบรนด์รองที่มีข้อเสนอเรื่องราคาค่างวดแบบนี้ใครสนใจเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ 0838798647 หรือใครที่ต้องการจะมาดูรถและทดลองขับเต็นท์รถอยู่ที่ทางแยกเลี่ยงเมืองนางั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ครับถัดจากร้านอาหารลุงโทนี่มาประมาณแค่100 เมตรเท่านั้นเองหาไม่ยากครับสำหรับคนที่อยู่ต่างพื้นที่นอกจังหวัดเพชรบูรณ์ก็สามารถ ซื้อขายได้เช่นกันนะครับวิดีโอคอลมาคุยกันดูสภาพรถตัวจริงอีกทีนึงถ้าเกิดว่าตกลงจะซื้อขายเนี่ยผมประสานงานไฟแนนซ์ให้ไปจัด ถึงที่บ้านท่านเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจัดผ่านแล้วเนี่ยลูกค้าจะมารับรถเองหรือจะให้ผมส่งให้ได้ทั้งหมดนะฮะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ